ดูสิครับ ดูเจ้านายกับลูกน้องนะครับ ว่าใครเป็นคนขับรถลากนะครับ นี่ เจ้านายขับรถลากนะครับ ส่วนลูกน้องนะครับ นี่ครับ นี่ ลูกน้องก็นั่งอยู่ข้างบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ได้เวลากลับบ้านครับ ก็ณตอนนี้ก็2 ทุ่มนะครับ20 ไร่ครับ3 เจ้านะครับถึงได้20 ไร่นะครับ นี่ครับ ใครที่ออกรถปีนี้นะครับ ไม่พอค่างวดครับ ไม่ใช่ว่าโอ้แค่ปีนี้นะครับ ใครที่มีงวดนะครับไม่พอนะครับ จะต้องหาเงิน เพิ่มนะครับ ถ้าใคร มือใหม่นะครับควรฟังไว้นะครับ ยังไงก็ไม่พอครับไม่มีข้าวครับปีนี้ครับ นี่ก็ เพิ่งจะได้150 ไร่เองนะครับ งานก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ไม่พอนะครับ ค่างวดนะครับ รถเกี่ยวนะครับต่อปีนะครับ ขั้นต่ำนะครับ จะต้องได้600 ไร่อย่างนี้นะครับ ไร่ละ600นะครับ ถึงอยู่ได้นะครับ600ก็ลองคำนวณนะครับน้ำมัน ค่าลูกน้อง น้ำมันกับค่าลูกน้องนะครับตีเอานะครับ100,000นะครับ ก็ ลองคำนวณดูนะครับ มือใหม่นะครับ นี่ก็ฝากถึงมือใหม่นะครับใครที่อยากเล่นรถเกี่ยวนะครับมีงวดนะครับ <coughs> โอ้อากาศเย็นแล้วนะครับ ใครที่อยากเล่นรถเกี่ยวนะครับ ปีนี้แย่แน่นอนครับ ก็คำนวณนะครับ100 ไร่ก็60,000นะครับ ก็คำนวณเอาครับ100 ไร่60,000ปีหนึ่งได้600 ไร่ 4 3คำนวณเอาครับ ว่าอยู่ได้ไหมนะครับ ยิ่งใครที่ดาวถูกนะครับ อยู่ไม่ได้เลยนะครับ ใครที่ ดาวถูกๆนะครับ ดาว 15,000อย่างนี้นะครับอยู่ไม่ได้นะครับ ใครที่ดาว 15,000หรือดาวแสนอย่างนี้นะครับอยู่ไม่ได้ครับ ถ้าส่งปีละ 350,000หรือ 400,000นะครับอยู่ไม่ได้ครับ ไม่ใช่อยู่ไม่ได้นะครับไม่พอค่างวดนะครับ ก็คิดตัวเลขกลมๆก็ สมมุติ 60,000 12 24 3เท่าไหร่400ก็ 200,000อย่างนี้ครับ 300,000 500ก็ 300,000 360,000นะครับ600นะครับ600นะครับ ไล่ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ 360,000ลูกน้อง น้ำมัน 100,000นะครับ น้องก็ตกไป120นะครับ120ก็ ต่อไร่นะครับ120 บาทนะครับ120 บาทต่อไร่นะครับ คนขับ ก็ 70-80นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็70 บาทนะครับคนขับนะครับ คน เกาะข้าวนะครับ คนที่เล็มข้าวนะครับ ก็70 30คนละ30 2 คนนะครับเป็น60นะ นี้นะครับ ลองคำนวณเอานะครับ70แล้วก็100ก็7,000 7 2 14 7 2 14 4 28 100ก็ลองคำนวณเอาครับ ว่าลูกน้องนะครับ ตีกลมๆนะครับ ไร่ละ100ก็ตีกลมๆง่ายๆนะครับไร่ละ100นะครับ ถ้าใครที่มีลูกน้องคนหนึ่งนะครับ คนขับคนหนึ่งคนก่อข้าวคนหนึ่งก็ ไร่ละ100ครับตกไปไร่ละ100นะครับ ถ้ามี2คนก็เพิ่มมาอีก20 บาทนะครับ 100ไร่ต่อหมื่น หมื่น 60,000นะครับ ครับ 60,000นะครับ ค่าลูกน้องก็ 60,000แล้วนะครับ ตีกลมๆนะครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ แถวบ้านผมก็ประมาณนี้นะครับ คนขับก็70 บาทหรือ80 บาทนะครับก็แล้วแต่เท่าแก่นะครับ นี่ก็ พูด กลางๆพูดประมาณราคากลางครับแต่ผมได้80นะครับ บางเจ้าก็90นะครับแต่ผมได้80นะครับ ไร่ละ80 บาทนะครับ ไร่ละ80 บาท ค่าซ่อมอีกนะครับ ค่าซ่อมอีกนะครับถ้าแก่ผมนะครับให้ค่าซ่อมอีกนะครับจบฤดูกาลครับ ก็มี ก็ ค่าซ่อมอีกนะครับเถ้าแก่ผมให้นะครับ ลูกน้อง 60,000 น้ำมัน 40,000 ไม่พอนะครับ ถ้าได้ 600 ไร่นะครับ ก็ลองคำนวณนะครับ ปีที่แล้วหมดไป ปีที่แล้วก็ได้ 600 ไร่ก็หมดไป 60,000 นะครับ ปีที่แล้วนะครับ หมดไป 60,000 65,000 นะครับ ได้ 616 ไร่นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ ผมคิดกลมๆ ไว้นะครับ ถ้าถึง 250 ไร่นี่ ถือว่าได้เยอะนะครับ ปีนี้นะครับ ทางผมนะครับ นี่ นครพนมนะครับ ถ้า ก็ไม่รู้นะครับ แต่แถวบ้านผมเนี่ย ถ้าได้ 250 ไร่ ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีข้าวครับ ปกติตอนนี้ก็จะตกไป 300 กว่าแล้วนะครับ 300 กว่าไร่แล้วนะครับ ถ้าเป็นถึงช่วงเข้ากลางแล้วนะครับ 200 กว่าไร่ก็ไปถึงข้าว กข แล้วนะครับ ก็ลองคิดเอานะครับ ใครที่มือใหม่นะครับ ก็ควรฟังคลิปนี้ไว้ ลองดูนะครับ ว่าจะคุ้มไหมนะครับ ระหว่างรถเกี่ยวกับเครื่องอัดฟางอันไหนได้ดีนะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าแล้วผมค่อยพูดให้ฟังนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะครับ เช่น รถเกี่ยวนี่ก็วันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งก็ตี 20 ไร่นะครับ 20 ไร่ น้ำมัน น้ำมันนี่ก็ น้ำมัน 1,000 นะครับ ผม 1,000 ไม่อยู่นะครับ 40 ลิตรนะครับ 40 ลิตรไม่อยู่นะครับ อยู่ไร่ละ 100 ครับ ประมาณ 1,500 นะครับ ประมาณ 1,500 ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 1,500 เฮ้ย น้ำมันลิตรละ 35 นะครับ 1,500 60 เอาไร่ละ 100 นะครับ อ้าว ตีง่ายๆ ครับ ไร่ละ 100 2,000 รถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยว ลูกน้องอีก ลูกน้องก็ 7 1,000 1,500 2,000 โอ้ 2,000 รวมค่าอยู่ค่าได้กินนะครับ เป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ 4,000 แล้วนะครับ รถเกี่ยวนะครับ ต่อวันนะครับ ใครว่าไม่ถึงลองดูนะครับ ใครว่าไม่ถึงนะครับ ก็ลองดู น้ำมันนี่ก็รวมถึงรถลากด้วยนะครับ 2,000 นะครับ ค่าเนี่ยกินก็คาบละ 100 นี่ไม่อยู่นะครับ รวมนะครับ ลูกน้องก็ได้กินในวันละ 2,000 นะครับ ถ้าได้ 20 ไร่นะครับ 2,000 เป็น 4,000 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากถึงมือใหม่นะครับ ก่อนจะออกรถก็ควรฟังคลิปนี้นะครับ